ล่าสุดนะคะได้มีการเปิดเผยว่าประเทศไทยนั้นได้มีรายชื่อมรดกโลกอีกถึง หก แห่งค่ะ ที่กำลังรอขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโก ซึ่งดูเหมือนว่าในปีนี้ประเทศไทยน่าจะได้อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่มีอายุกว่า สามพัน ปี หลังจากเมืองโบราณสีเทพอายุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี ได้ขึ้นเป็นมรดกโลกไปเรียบร้อยแล้ว โดยว่ากันว่าคนไทยนั้นใจเย็นๆหน่อย เพราะว่ามรดกโลกที่ใช้ขึ้นทะเบียนเป็นเฉพาะสถานที่เท่านั้น อยู่กันคนละวาระการประชุม และก็กรรมการคนละชุด คนละแขนง คนละสาขา โดยมีการจัดงานคนละประเทศ แค่ขึ้นตรงกับยูเนสโกเหมือนกัน แต่ว่าอยู่คนละหมวดกัน เพราะว่าชุดไทยนั้นจะต้องขึ้นทะเบียนในสาขามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม หรือว่า ไอ ซี เอช โดยสาขามรดกโลก ชื่อภาษาอังกฤษคือ World Heritage World คือโลก Heritage คือมรดกที่ว่า World Heritage มรดกโลกนั้นจะใช้ขึ้นทะเบียนเฉพาะกับสถานที่ เช่นอุทยานแห่งชาติ อุทยานประวัติศาสตร์ แหล่งโบราณคดี ตึก อาคาร หรือว่าผืนป่า ส่วนชุดไทยนั้นจะอยู่ในสาขา Intangible Cultural Heritage โดยสาขานี้ใช้ขึ้นทะเบียนด้านวัฒนธรรมโดยตรง ส่วนพวกจารึกและเอกสารก็จะแยกออกไปอีกสาขา เป็น Memory of the World ความทรงจำแห่งโลกนั่นเอง โดยได้มีข่าวอัปเดตล่าสุดจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ที่ได้มีการเปิดเผยว่าเมื่อเร็วๆนี้ที่ประชุมคณะอนุกรรมการมรดกโลกทางวัฒนธรรม ก็ได้รับทราบถึงความคืบหน้าในการเสนอแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมในประเทศไทยที่ได้รับการบรรจุชื่อเอาไว้ในบัญชีชั่วคราวหรือ Tentative List ขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือว่ายูเนสโก เพื่อเสนอขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยแหล่งอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่จังหวัดอุดรธานีของประเทศไทยเรา หลังจากที่กรมศิลปากรได้จัดส่งเอกสารนำเสนอขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกฉบับสมบูรณ์ไปยังศูนย์มรดกโลกของยูเนสโกที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส อาจจะมีการเข้าสู่การพิจารณาในวาระการประชุมของคณะกรรมการมรดกโลกในสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบหก ในช่วงกลางปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวต่อค่ะ ว่าส่วนแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมอื่นๆ ที่ได้รับการบรรจุในบัญชีชั่วคราวของยูเนสโก ได้แก่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพระนครศรีธรรมราช พระธาตุพนม จังหวัดนครพนม และแหล่งอนุสรณ์สถาน แหล่งและภูมิทัศน์วัฒนธรรมเชียงใหม่ ศูนย์กลางล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ที่อยู่ระหว่างการจัดทำเอกสารให้มีความสมบูรณ์ และครบถ้วนตามเกณฑ์ที่ทางยูเนสโกนั้นได้กำหนดขึ้นโดยขณะนี้ทั้งสามแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมที่อยู่ในบัญชีเบื้องต้นมากว่า หกถึงสิบ ปี เพราะฉะนั้นที่ประชุมจึงมีข้อแนะนำให้ทั้งสามจังหวัดปรับปรุงเนื้อหาของเอกสารให้ครบถ้วนสมบูรณ์และเป็นปัจจุบัน เนื่องจากช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาอาจจะมีข้อมูลและเอกสารเพิ่มเติม เพื่อที่จะนำเสนอต่อคณะกรรมการได้พิจารณาเอกสารเพื่อขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกของแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมที่ปัจจุบันอยู่ในบัญชี Tentative List ของยูเนสโก หากแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมใดปรับปรุงเอกสารแล้วเสร็จสมบูรณ์และผ่านการพิจารณาเห็นชอบจากคณะอนุกรรมการแล้วก็จะมีการนำเสนอต่อคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลกทันทีนอกจากนี้ในที่ประชุมยังมีการรายงานจากกรมศิลปากรภายหลังเมืองโบราณศรีเทพได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจะต้องส่งรายงานการดำเนินงานของเมืองโบราณศรีเทพเสนอต่อยูเนสโกภายในวันที่หนึ่งธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้นที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบห้า ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียก็ได้ประกาศขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพและโบราณสถานสมัยทวารวดีที่เกี่ยวเนื่องของจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นแหล่งมรดกโลกทำให้ปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมรวมทั้งหมดสี่แห่งได้แก่นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวารศรีสัชนาลัยและกำแพงเพชรแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีและเมืองโบราณศรีเทพในจังหวัดเพชรบูรณ์ส่วนรายชื่อแหล่งมรดกโลกของไทยทั้งหกแห่งที่กำลังรอขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกก็จะมีภูพระบาทวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมแหล่งอนุสรณ์สถานแหล่งภูมิทัศน์วัฒนธรรมเชียงใหม่ศูนย์กลางล้านนาที่จังหวัดเชียงใหม่กลุ่มเทวสถานปราสาทพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำและปราสาทปลายบัตรและสุดท้ายคือทะเลอันดามันซึ่งปีนี้นะคะว่ากันว่าลุ้นได้ไม่ยากเลยสำหรับมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จะได้เพิ่มอีกหนึ่งแห่งเรียกว่าขึ้นแท่นรอเอาไว้แล้วนั่นก็คืออุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีโดยอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทแห่งนี้ประกอบด้วยอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทและแหล่งวัฒนธรรมสีมาวัดพระพุทธบาทบัวบานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีโดยเป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมที่มีความโดดเด่นเป็นตัวแทนของการเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่ตั้งของวัฒนธรรมสีมาที่มีการผสมผสานความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์กับการกำหนดขอบเขตพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตามคติความเชื่อของพุทธศาสนาแบบเถรวาทในการใช้หลักหินหรือสีมาปักล้อมรอบเพิงหินและที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาโดยพบทางที่เป็นแท่งหินธรรมชาติและที่พัฒนามาเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมมนและรูปใบสีมาซึ่งต่อมาเริ่มมีการสลักลวดลายบนใบสีมานอกจากนั้นยังพบหลักฐานทางโบราณคดีที่แสดงให้เห็นถึงการใช้พื้นที่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์มาจนถึงปัจจุบันอีกด้วยซึ่งอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยโดยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปกว่า สามพัน ปี มีร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ โดยมีภาพเขียนสีมากกว่า สามสิบ แห่ง มีการดัดแปลงของโขดหิน และเพิงผาธรรมชาติ ให้เป็นศาสนสถานของผู้คนในยุคทวารวดี และลพบุรี สืบต่อกันมาจนถึงวัฒนธรรมล้านช้าง โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าประเทศไทยนี่แหละ หลักฐานตรงๆ มีข้อเท็จจริงและหลักฐานรอบด้าน ไม่ได้เน้นหลักฐานจากกำแพง บางคอมเมนต์ก็บอกว่านครวัดนั้นอายุ เก้าร้อย ปี แต่ชาวกัมพูชาคุยเหมือนอายุเก่าแก่ถึง เก้าพัน ปี พิมายของไทยก็ หนึ่งพันสองร้อย ปี แต่ว่าชาวกัมพูชาก็ยังกล้ามาเคลม เพราะฉะนั้นการที่ชาวกัมพูชามาเคลมว่าตัวเองเป็นเจ้าจักรวาล เป็นคนคิดค้นระบบกาแล็กซี่ คงจะผิดไปแล้วสินะ บางคอมเมนต์บอกแบบนี้นี่แหละ เป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยว่าเขมรเป็นทาสของสยามมาก่อนบางก็ว่าเจ้าของแผ่นดินเก่าแก่หลายพันปีตัวจริง คือชาวมอญที่เก่าแก่กว่าเขมร และเปิดรับคนไตเข้ามาร่วมอาศัย ร่วมเผ่าพันธุ์ให้แข็งแกร่ง คนไตกับมอญสืบสายเลือดถ่ายทอด ดี เอ็น เอ จน ดี เอ็น เอ ไทยปัจจุบัน ตรงกับมนุษย์โบราณประวัติศาสตร์เก่าสมัยล่าอาณานิคม สร้างขึ้นมาเพื่อหาเรื่องยึดนครวัด เพราะว่าตอนนั้นอังกฤษได้พีระมิดอียิปต์ไป ฝรั่งเศสก็เลยรู้สึกเสียหน้าและด้อยกว่า ดิ้นรนอย่างเต็มที่ก็เลยต้องยึดอารยธรรมโบราณอะไรไว้ได้สักอย่าง บางคอมเมนต์ก็บอกผมเป็นคนอุดรครับ เขมรที่ชอบมาเคลมว่าอีสานนั้นเป็นคนเขมร อย่ามโนไปเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเดี๋ยวคอยดูเถอะ เดี๋ยวจะมีชาวกัมพูชามาบอกว่าภูพระบาทเป็นของอาณาจักรเขมรโบราณที่ชาวสยามนั้นขโมยไปอย่างแน่นอน จนมีคนมาวิเคราะห์นะคะว่าแปลกจริงๆ กัมพูชามีอะไรดีๆมากมายในประเทศตัวเอง แต่กลับไม่ใส่ใจ ไม่ดูแลไม่บำรุงรักษาของดีๆ ก็กลายเป็นเศษหินเกะกะ ใครจะอยากไปดูกัน ทำตัวเองไม่ได้ก็ควรจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน ไม่ใช่ไปตำหนิหรือว่าไปไล่เคลม